ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนแปลงไฟล์อย่างง่ายนะคะ ด้วยโปรแกรม Format Factory นะคะ เอ่อ วิธีการใช้ก็ดับคลิกที่ไอคอนรูปโปรแกรมนะคะ ดับคลิกเข้าไป ก็จะขึ้นหน้าต่างของโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ที่จะสอนใช้ก็จะเป็นส่วนของการแปลงไฟล์อย่างง่ายๆนะคะ เออบางครั้ง เราไปโหลดวิดีโอมาจาก YouTube มันก็จะเป็นวิดีโอ แต่ถ้าเราต้องการแบบให้เป็นเสียงอย่างเดียวก็จะใช้โปรแกรมนี้สามารถตัดเสียงออกแล้วแปลงไฟล์ให้เป็นแต่เสียงอย่างเดียวได้นะคะ อ่า อยากให้เป็นภาพก็สามารถทำได้นะคะ โดยที่ไม่มีเสียง วิธีการใช้โปรแกรมไม่ยากนะคะ เราจะเอาขั้นต้นๆก่อนก็คือการแปลงไฟล์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะ เอ่อ วิธีการก็คือ เราสามารถคลิกเลือกได้เลยว่าเราจะแปลงยังไง เราจะแปลงวิดีโอเนี่ยให้เข้ากับอุปกรณ์ของเรา เอ่อ พวก ไอ iPod iPad อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะสามารถเลือกไฟล์นามสกุลได้เลย จะมีนามสกุลของไฟล์ขึ้นให้นะคะ แล้วแต่เรานะคะว่าจะเลือกอันไหนให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ของเรา แล้วก็มีเสียงนะคะ เสียงก็จะมีนามสกุลให้เลือกมากมายนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็น เอ็ม พี สาม นะคะ แต่ที่นี่ก็จะแปลงก็จะแปลงเป็น เอ็ม พี สาม เหมือนกันนะคะ รูปภาพสามารถเลือกเป็น JPEG หรืออะไรได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เราจะถนัดหรือสะดวกทำนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ ดี วี ดี เอ่อ พวกแบบเพิ่มไฟล์วิดีโออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำซีดีเพลงได้ด้วยนะคะ ตามนานามากมาย อ๋อ มีอะไร เออ แล้วก็จะมีตัวรวมวิดีโอนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยการรวมวิดีโอ นี่ ก็ใส่วิดีโอลงไปเลือกไฟล์นามสกุลได้ด้วย เลือกคุณภาพ เลือกอะไรต่างๆได้นะ แต่ที่จะมาสอนการแปลงไฟล์ก็คือ จริงๆแล้ว เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เพราะว่าเราสามารถดึงเข้ามาวางได้เลย ก็จะขึ้นอะไรไม่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ เลือกแบบให้เป็นแบบเพลงเนี่ย ดูสัญลักษณ์ จะเป็นรูปตัวโน้ตนะคะ ถ้าเกิดเป็นรูปม้วนฟิล์มอย่างเงี้ย จะเป็นวิดีโอ ถ้าเป็นตัวโน้ตก็จะเป็นเพลงนะคะ อ่า ถ้าเกิดใครไม่สะดวกแบบนี้ก็แบบว่ามันงงไปแบบ มันจะงงง เราคลิกข้างๆเลยนะสำหรับ Format Factory เอ่อ เวอร์ชัน สองจุดหกศูนย์ เนี่ย มันก็จะไม่เหมือน เอ่อ รุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่ก็จะขึ้นเป็นรูปไอคอนสี่เหลี่ยมๆขึ้นมาเลยไม่เป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าก็สามารถคลิกเลย เอ็ม พี สาม ตรงนี้คลิกเข้าไป จะขึ้นหน้าต่างอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอ่อ จะเป็นหน้าต่างของโปรแกรมนี่นะคะ เอ่อ เวลาเราจะเพิ่มไฟล์อย่างเงี้ย ดึงเลยดีไหมเนี่ย ดึงวางเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบนั้นก็ เอ่อ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบอย่างนั้นก็จะสามารถเพิ่มแบบเอกสารขึ้นมานะคะ ก็คลิกตรงนี้ก็ได้ นี่ก็จะขึ้นเหมือนกัน เปรียบเลยนะ เออก็ขึ้นเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะสามารถตั้งตั้งค่าขาออกได้นะคะ ตั้งค่าวิสัยนี่คือ เหมือนแบบตัดเพลงอะไรพวกนี้ จะตัดเพลงตัดอะไรพวกนี้ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดเรา เราจะเอาพวก เอ่อ ท่อนฮุกหรืออะไรของเพลงเอาไปตั้งตั้งค่าเป็นเสียงเรียกเข้าอะไรเงี้ย ก็จะสามารถใช้ตัวนี้ได้ จะเป็นการตัดเสียง ตัดวิดีโอ อะไรพวกนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดตั้งค่าขาออก คลิกเข้าไป มันก็จะมีเป็นเอ่อ โปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์นี่คือ เอ่อ เราจะสามารถเลือกขนาดของไฟล์ที่เราจะแปลงได้นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดเราเลือกคุณภาพปานกลาง ไฟล์ก็จะพอดีพอดีนะ ถ้าเลือกต่ำก็จะเบาลงอีก แต่คุณภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าสูงมันก็จะชัดเจน แต่ไฟล์มันก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเลือกปานกลางนะคะ แล้วกดตกลง กดตกลงเสร็จ แล้วก็มากดตกลงบนหัวนี้ ไฟล์ที่เรากำลังทำก็มารอการแปลงไฟล์อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมหน้าโปรแกรมอย่างนี้นะคะ พอขึ้นอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ จริงๆแล้วเราสามารถเลือก เอ่อ นี่นะคะ เขาเรียกว่าโฟลเดอร์ปลายทางค่ะ พอเลือก เลือกโฟลเดอร์ปลายทางว่าจะให้ เอ่อ ไฟล์ที่เราแปลงจะไปอยู่ที่ไหน เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะ แต่ส่วนตัวจะเอาไว้ที่โฟลเดอร์ปลายทางของมันอยู่แล้ว มันจะอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็เริ่มกดเริ่มนะคะ พอเริ่มปุ๊บ ไฟล์ที่เราเลือกไปกำลังวิ่งนะคะ ก็จะความหนักความเบาของไฟล์จะมีผลต่อการแปลงของมันด้วยนะคะ ถ้าเกิดมันช้าก็แสดงว่าไฟล์นั้นหนัก ถ้ามันเร็วก็แสดงว่าไม่หนักมาก ขณะที่เรากำลังแปลงไฟล์อย่างเงี้ย สามารถหยุดหรือหยุดทำคือยกเลิก หยุดชั่วคราวคือหยุดแล้วก็สามารถทำต่อได้ ตัวนี้ไฟล์ของเราก็เสร็จแล้วก็จะเด้งเตือนข้างๆด้วย ใช้เวลาที่แปลงเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ปลายทางนะคะ เออ ไฟล์ที่เราแปลงก็จะขึ้น เมื่อกี้ชื่ออะไรต้องจำชื่อไว้นะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วสามารถดึงออกมาได้เลย โอเค เมื่อกี้ไฟล์มันตามขึ้นมาโอเค เสร็จแล้วนะคะการแปลงไฟล์อย่างง่าย ถ้าเกิดว่าต้องการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ในเว็บต่างๆของ Google และ YouTube ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ